ปิดท้ายกันด้วยนะคะช่วงเด็ดข่าวใหญ่เมี้ยนค่ะไปติดตามกันเลยค่ะ
ที่วัดถ้ำสิงโตทองอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีทางวัดร่วมกับทีมเฮียบัตรรู้เรื่อง789และเสออฟได้จัดเลี้ยงอาหารกลางวันและมอบถุงยางชีพให้แก่ผู้ยากไร้พร้อมทั้งทำพิธีปลุกเสกพระปิดตาจัมโบ้กนกข้างหลวงปู่โต๊ะ มีเกจิอาจารย์นั่งอธิษฐานจิตมีหลวงพ่อสมานหลวงพ่อแอมหลวงพ่อดำภายในพระอุโบสถแถมยังแจกพระรุ่นนี้แก่ชาวบ้านนี่แหละค่ะมีแล้วให้ได้แล้วแบ่งทำทั้งบุญให้ทั้งทานเจ้าค่ะท่านผู้ชม
แบ่งปันจากคนพอมีเพื่อมาแจกจ่ายให้กับคนที่ขาดแคลน
มีความสุขครับแจกถุงยังชีพแจกพระด้วยครับคนทำเนี่ยคืออาจารย์กู้ลายไทยคนที่ผสมมวลสารในยุคปี 21 ถึง 23 หมดยอดหมดแล้วครับ
เต็มไปหมดแล้วครับตอนนี้จองไม่ได้แล้วครับเสจะเป็นเซียนเริ่มมาสู่วงการวัตถุมงคลที่สร้างขึ้นมาใหม่ในยุคปัจจุบันแต่นำมวลสารมาจากยุคโบราณมาทำอยู่ในยุคปัจจุบันสิ่งแรกเลยที่ผมมีความคิดผมอยากเป็นต้นแบบให้กับกำลังพลจำนวนหนึ่งแล้วทุกคนที่อยู่กับผมนี่ก็มีรายได้กันทุกคนเงินเยอะกว่าเงินเดือนด้วยซ้ำ
สร้างเม็ดเงินจากมันสมองและก็สองมือเพื่อให้เรานั้นได้ประกอบสัมมาชีพเพิ่มจากรายได้หลัก
ใช่ครับเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
สามารถไปติดตามได้ในไลฟ์สดครับผม
7 8 9ที่ตลาดฝันเรียมท่านภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานเปิดงานและทุกภาคส่วนได้ร่วมงานของสวยน้ำใสเยาวชนร่วมใจเทิดไท้องค์ราชันวันอนุรักษ์คูคลองแห่งชาติปี 2566 ตักบาตรทางน้ำ เปิดป้ายตลาดต้องชมที่สำคัญเปิดคาราวานธงฟ้ากระทรวงพาณิชย์นำสินค้าราคาประหยัดถึงมือประชาชนนำผลผลิตเกษตรกรเช่นผลไม้ตามฤดูกาลมาจำหน่ายในงานนี้เป็นสินค้าที่จับต้องได้และได้ประโยชน์กันทุกฝ่ายไปชมบรรยากาศกันเลยเจ้าค่ะท่านผู้ชม
อันนี้เป็น นโยบายและก็เป็นกิจกรรมของกระทรวงพาณิชย์นะครับเรื่องของการลดราคาสินค้าเนี่ยหลังจากที่ปัจจัยในการที่จะเป็นต้นทุนหรือโลจิสติกเนี่ยได้ลดลงเราก็ได้เร่งคำนวณต้นทุนทั้งหมดนะครับในสินค้าแต่ละตัวซึ่งแม้จะไม่สามารถลดได้หมดแต่ว่าก็พยายามจะเอาส่วนต่างๆมาลดให้โดยเฉพาะยิ่งสินค้าที่อยู่ในชีวิตประจำวันของประชาชนนะครับตัวไหนลดได้เราลดทันทีนะครับตัวไหนที่ยังลดไม่ได้เนี่ยเราก็พยายามตรึงราคาไว้ผู้ผลิต นะครับหรือแม้กระทั่งประชาชนที่เป็นผู้บริโภคทุกคนได้รับประโยชน์จากอันนี้อยู่เพราะฉะนั้นเราหวังว่า 6 เดือนที่เราใช้เงินจำนวนนี้ลงไปเนี่ยก็จะกระตุ้นเศรษฐกิจโดยรวมให้มันดีขึ้นซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการใช้ชีวิตของพี่น้องประชาชนและเป็นประโยชน์ต่อการสร้างงานให้เกิดขึ้นนะครับ
ทางกรมการค้าภายในนะครับโดยนโยบายของทางกระทรวงเองนะครับก็เข้าไปดูแลในเรื่องของผลหมากรากไม้อย่างเต็มที่นะครับตอนนี้เนี่ยราคามังคุดเนี่ยก็ไปแล้ว ปีนี้ถือว่ามังคุดภาคใต้อร่อยสุดๆจริงๆลองกองอุตรดิตถ์กับภาคใต้นะครับก็เชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนนะครับมาร่วมรับประทานช่วยเหลือกันนะครับกับพี่น้องเกษตรกรนะครับก็พบได้ที่รถโมบายพาณิชย์ของเรานะครับแล้วก็ที่ห้างท้องถิ่นทั้งหมดกว่า 200 จุดทั่วประเทศมาเที่ยวที่ตลาดขวัญเลียมนะครับคลองสวยน้ำใสเยาวชนไทยใส่ใจเทิดไทยองค์ราชันจริงๆ